สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอพารวยโอปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจเสียโอปอนะฮะ แล้วก็ โอปอพารวยแฟนเพจนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านของ เจ๊กาแฟนะครับผมหรือว่าเจ๊ตุ๊กเรานะครับเนาะครับวันนี้จะมาขอแนวทางนะครับผม กับโค้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็น วันโชควันลาภแล้วนะครับมาย้ำความฝันของเจ๊กันครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่ แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของเจ๊กาแฟ งวดประจำวันที่สิบหกนี้เจ๊เน้นตัวไหนเป็นพิเศษนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
คะ
เบิกทรัพย์ช่องโอป่อเนาะค่ะ ช่องน้อง
ผ้าด้วย
พารวยแล้วก็ช่องอีหยัง
นิวพารวยครับ
อันนิวพารวย
ครับผม
ค่ะ
อ่า
โอ
ช่อง้
ยค่ะ มาหายาบ่พอยาไปไสเจน
ยางเพิ่นลงมาอยู่ตาราง
<laughs> ลงมาจากตาราง
ไอ้หยังจะได้เอาเพิ่นลงค่ะ
อ่า
อืม
บัดนี้
ซุ่มม่านว่ากอดประถึงมาสั่นซุ่มดีถือเลขนั่นดีใจ
อ๋อ
โอ้
ว่าโอ้ยสูงโพดยาก็ได้เลยง่อยตัง
เออ
ก็เลยกับกำพอดีว่า เฮ็ดอันสั้นให้เพิ่นไหมเนาะค่ะ
ครับ
เฮ็ดสั้นให้เพิ่นก็เลยย้ายเพิ่นลงมา
อืม
จังบ่ได้ปีนจังบ่ได้ง่อยตั้งขึ้น
ค่ะ
หาเพิ่นเบิ่งง่ายๆใกล้ๆบัดนี้มุเจ้าซุ่มกล้องก็สิได้
อืม
ตะกี้ซองว่าซั่นเนาะอยู่เทิงหลาย
ซุ่มง่ายๆแม่นตะกี้อยู่เทิงบ่เห็นซุมุมบัดนี้ผู้ใดอยากเห็นมุมใดก็
อืม
จับเข้ามุมนั่นโลด
สูงได้เลยนะเจ๊เนาะ
จัดใหม่ดีกว่าเก่าค่ะ
แม่น เป็นจังไดน้องวดบางหัน ผู้เพิ่นเมียบางหันเพิ่นก็เบิ่งจากคลิปเจ้าได้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
โอ้
ติ
อ่า
ห้าศูนย์นะเจ๊
อ่าศูนย์ศูนย์ห้า
โอ้โห
อืม
หนึ่งหกหกหนึ่งเพิ่นว่า
โค้งสุดท้ายบ่ได้มาย้ำเนาะว่าหั่นนั้นเจ้เมาไว้หลายบ่ค่ะว่าหั่น
แม่น เอาก็ซื้อแต่พุ่นล่ะซื้อแต่ต่องวดเลยเพราะว่า
ถึก
ครับ
คันปล่อยโดนมากก็เขาซื้อเบิดนี่จากซื้อบ่ได้ก็เลย
อืม
ขึ้นมักอะนะคันขึ้นมักเป็นจังซั่นล่ะเป็นซื้อไว้โลด
อืม
อ
เป็นืซื้ออันเดียวคักๆจังซั่น
ม
โอ
ล่ะ
้
ขนาดไม่เมื่อยหยิบลอตเตอรี่ให้เขาสิบหกก็บ่ซื้อจักบาท
ครับ
อ
อืมื
มเขาหยิบให้คนน่ะ หยิบคักแท้
หยิบให้แม่เพิ่นหยิบให้ซุ่มแม่เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
งวดนี้หยิบไปค่ะ
อืม หยิบแล้วเขาลงคลิปไปอยู่ตัวเขายังเบิ่งจังใดผมก็บ่รู้ว่าเป็นเลขหยัง
เอ้าตัวใดล่ะบัดนี้
เขาลงคลิปใน YouTube เอ้ยในอัน Facebook เขานั่นแหม
อื
คลิป
เออ
ม
สั้นนั่นแหม
ครับ
ค่ะบัดนี้เจ้บ่ฝันบ่
ฝันค่ะฝันเทื่อนึงแต่พัดต่องวดมานี่ล่ะ ฝันว่าผมยาวเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งเอาไปตีเอา
อืม
ฝันว่าผมเจ้น่ะยาว
ฝันว่าผมข่อยยาวเปีย ยาวโตเปีย
สร้างว่าแท้
ผู้
เจ๊กับผมสั่นเลยเนาะ
ผู้เพิ่นมาแก้บนทั้งหลายเพิ่นก็ฝัน ฝันว่าข่อยไปนอนอยู่กลางเดินก็มีแต่คนเอาแนวมาไหว้ว่าซั่น
อ
คนจังได๋ยังสิไปหานอนอยู่กลางเดินอย่างนั้น
ืม อืม
<laughs> มีแต่ผู้เอานั่นเอานี่มาไหว้
เพิ่นได้เลขกันบ่ค่ะ
ได้ค่ะ ผู้เพิ่นเมียวังหันแห่งเป็นตะเงิดคักพ่อแต่เพิ่นถวายน้ำ เพิ่นเคยมาตั้งแต่ปีกายนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าอันเพิ่นก็มาขอโทษย่าขอโทษปู่
อืม
อันพ่อได้อยู่สุงวดอยู่น้ำเจก็ได้มันแฮงบ่ได้มามันบ่
ครับ
อืม
ถือว่างสิมาบัดงวดวังหันได้ทุ่งบนทั้งล่างเลยอดบ่ได้
อืม
ก็เลยได้มา
เพิ่นมาแต่ไสค่ะเจ๊
สีบุญเรื่องค่ะเพิ่นมาเพิ่นถามหมู่เจ้าอยู่เด้ข่อยว่าหมู่เจ้าสิมาเพิ่นถาให้หมู่เจ้าสัมภาษณ์อยู่เด้
ศรีบุญเรือง โอ้ <laughs>
โอ้เสียดาย
ป๊าดเพิ่นเมื่อแล้วบ่
เออ เพิ่นถาโดนหลายนั่นล่ะที่เฮาโทรไปหาเฮาสิถามว่าโบโตใกล้สิฮ้อดไปกันใกล้สิฮอดเพิ่นสิทาน่ะนะ
โอ
ครับ
ค่ะ
เออ บัดเพิ่นมาถวายน้ำเพิ่นว่าเบิ่งงวดนี้ขอสามตัวเด้อย่าเพิ่นถอยออกไปนั่งอยู่จังโอปอน
อืม
ครับ
ค่ะ
เลขขึ้นน่ะเอิกเพิ่น
โอ
โอ้
ขึ้นเสีย
้
เมื่อกี้เลยเหรอครับเจ๊
ว่างั้นเดี๋ยวว่างั้น
อืม
ซุ่มใดในไล่เด้อค่ะซุ่มใดในไล่ก้อนหนามันสิบ่มีตัวนี้มีอยู่มันยังมีสองตัวบางหนึ่งหันมันขึ้นสามตัวอยู่เอิกเพิ่นเลย
ตัวใดค่ะ
ครับ
หกสามห้าค่ะ
สาม หกสามห้า
โอ้ ได้แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผม
ตรงกับเลขเจ้บ่
คือ โอปอขอขอโทรศัพท์ข่อยแน่
โอ้ครับผม
อันเลขข่อยส่งให้หมู่นี่มันมีสามห้ากับสองห้ากับศูนย์หก
อ้าวตรงกัน
ค่ะ
สามห้า
เลขส่งในไลน์นี่คือเลขสามห้าสองห้าศูนย์หก
สามห้า
แล้วกะ ใส่แน่นะเขาได้หยังแน่นะ
สามห้า
เลขสองตัวมี
สอง
หกสองห้า
แม่นบ่สามห้าสองห้าศูนย์หก อ่า
นี่ค่ะ
ใดมีตัวใดแม่
นี่ค่ะ
มาเดี๋ยวลอกเอา
อืม <laughs> ก็เอา
ฝันบ่เจ้เลขมาแต่ไส
เลขมาแต่หน้าผากนี่ล่ะค่ะ
โอ
อืมห้าศูนย์สองก็มีนะครับเจ๊
้
ห้าศูนย์สองกับห้าศูนย์หกนี่เป็นเลขหน้าผากจักแม่นมันแม่นสองหรือแม่นหกนะ
อืม ครับ อ๋อ
อ่า
หกสองหก
ก็เลย
ห้า
ส่วนอันหกสามห้าได้สดสดร้อนๆอยู่ข้ออยู่หน้าเอิกเพิ่นบางเพิ่นมาไหว้บางหัน
เมื่อกี้เนี่ยครับ
บางหันบางมุเจ้าเมื่อเพิ่นทาว่าสันเพิ่นทาบักโดนทาให้มุเจ้า
อ๋อ
เพิ่นอยากพ่อ
ครับ โอ้โห
เพิ่นอยากพ่อมุเจ้าเพิ่นทาว่าสันคอย
อืม หก หกสามห้าเป็น เอฟ ซี ที่เพิ่นได้บ่หันบ่ค่ะ
แม่น ก็แม่นข่อยนี่ล่ะบอกเพิ่นเพิ่นก็บ่เห็นตัวเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นย่าง
เออ ครับ
อืม
ออกไปเพิ่นไหว้ย่าแล้วก็เลยว่าอย่าติงอย่าติงอยู่ซื่อๆนี่เด็กก็ได้ถ่ายรูป
โอ้เจ้ก็เป็นผู้เห็นคือกัน
ข่อยนี่เห็นเพิ่นบ่เห็นตัวเพิ่นเองบ่เห็นเพราะว่ามันอยู่เอิกเพิ่นมันอยู่ข้อเพิ่น
โอ้ตีเป็นเลขเจ้ซะน่ะ
โอ้ เจ๊เห็นเองโอ้
เจ้เห็นเอง
นี่
อู้ชัดเลยครับผม
มันอยู่นี่ มันอยู่เสือเพิ่นหมองจังซี่มันค่อนข้างสิชัดแหมบ่แต่เพิ่นมาถวายน้ำนั่นล่ะนี่มันอยู่เอิกเสือเพิ่น
อ้าว ผู้ใดไปเขียนไว้หั่นนี่ มาซัดแท้ เออ
ข่อยก็เลยขอว่าอย่าติงอย่าติง
ห้า
ห้า
อย่าติงสิถ่ายรูปเอาเลขว่าซั่น
สาม
โอ้ห้าสามนี่ชัดนะครับเนาะ
อืม
ดับแล้วครับเจ๊ โอ้เป็นตัวเลขเลยนะครับ
เป็นตัวเลขเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนเพิ่นมาใหม่ๆข่อยก็บ่ หรือมันข่อยว่าท่านสังเกตว่าท่านในหยังมันก็บ่มีแต่พ่อเพิ่นว่าโอ้ยเอาน้ำให้ย่าก้อนโดนแล้วบ่ได้ถวายน้ำย่าเป็นปีแล้ว
อืม ไปเลยเจ๊
ครับ
บ่เห็น
พอแต่เราเอาน้ำขึ้นแล้วเลยว่าย่าเอ้ยงวดนี้ขอสามโตเด้อว่าซั่น
มาให้ เอฟ ซี ส่องใกล้ๆ
ก็เลยว่า ขอเอาตัวผู้เจ้าเคยขอได้ว่าซั่นเพิ่น
อืม
อืม
ย่างถอยออกไปข่อยก็นั่งอยู่หั่นเพิ่นย่างออกไปมันหลุดเป็นเลขเธอเลอเธอเลอออกไปเลยยื้อเอิกเพิ่นข่อยก็เลยบอกให้เพิ่นอยู่ซื่อๆข่อยสิถ่ายรูป
หกห้าสามเหรอครับ
อืม
หกสามห้า
หกสามห้า
สามห้าชัดไหม
โตเฮาให้เฮาให้ไปแต่สามหาในไล่เนาะค่ะผู้ใดเบิ่งอยู่ช่องเพิ่นนี่ก็เอาตืมเอาเด้อเอาหกใส่
ครับ
เพราะว่าบางหันแต่ว่ามันเป็นหกสามหาหรือหกสองหามุเจ้าว่าเอา
อืม
มุเจ้าเห็นหยังมุเจ้าเห็นสามหาหรือสองหา
เห็นสามห้า
ผมเห็น ผมเห็นห้าสามสามห้าเลยครับเจ๊
อืมอ่าเจยกดีกว่าชัดกว่ากัน
อ่าอันนี้ชัดกว่า
เออ
เอาเจส่อง
<laughs> มีเหตุการณ์แปลกๆไหมครับเจ๊
กันนี่ล่ะเหตุการณ์แปลกๆก็เลขขึ้นอยู่เอิกเพิ่น
รอบนี้ โอ
โอ้้
แล้วก็แปลกอีกอันนึงข่อยก็ถ่ายไว้ในโทรศัพท์
ครับ
คือมือนั่นรูปสุดท้ายที่ข่อยขอเลขยามันเป็นรูปหน้าผากข่อยข่อยถ่ายแล้วข่อยก็ว่างคือย่ามมือเจ้ามาเอานั่นล่ะ
อืม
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 ข่อยแต้มแล้วข่อยก็เอาโทรศัพท์ข่อยมาถ่ายแล้วข่อยก็เอาโทรศัพท์ข่อยวางไว้
เดี๋ยวค่อยถ่ายอืม
ครับ
บัดข่อย
อืม
อยู่ เศร้าเว้าแล้วนี่ ข่อยเลยไปไว้โทรศัพท์มาสิรับโทรศัพท์เสียงดังรูปพี่นี้ขึ้นในโทรศัพท์
อืม
จะขึ้นมาได้ยังไงขึ้นอยู่ตรงกล้องนั่นไหม
ครับ
อยู่โหมดกล้อง
ค่ะ
ค่ะว่า มันต้องให้เห็นรูปมันอธิบายบ่ได้
นี่ก็ได้ อืม
อืม
คันว่าข่อยมือลบไปถือ
อืม
ครับ
แล้วมันแก่ใด อืม คันว่าข่อยมือไปถือมันแม่นหม่องใดของเฮียนมันจังสิเป็นจังซี่ มันเป็นหม่องใดของเฮียน ใช่แล้ว นี่ค่ะ มันเป็นหม่องใดของเฮียนมันจังสิเป็นจังซี่ ข่อยหาจังใดก็บ่เห็นกันว่ามือข่อยไปถือข่อยเลยบอกให้ผู้มาไหว้นำกันนี่ล่ะ
อืม
มาคืออันคนกอดเอิกแท้บัดนี้
มันคืออะไรครับผม
ผู้มาไหว้ สิมีแนวเงินก็นี่อีกผู้มาไหว้นำกันข่อยเลยว่าล่ะเอาโทรศัพท์มึงมาถ่ายจากโทรศัพท์แม่ไว้
ยกขึ้นอีกเลยเจ๊ อืม
เนี่ย
หาย
เอา
ครับ
ละเจ๊
มาถ่ายเบิ่งกันน่ะว่าซั่น บัดที่นี่เพราะว่านี่เป็นจากโทรศัพท์ข่อยเด้อค่ะอันนี้คือ original นี่
ครับ อ่า
อันนี้คือต้นตำรับเนาะข่อยว่างข่อยว่างโทรศัพท์ไว้ซื่อๆมันมีขึ้นในโทรศัพท์บัดที่นี่บัดผู้เอามาถ่ายต่อจากข่อยดิบัดนี้นี่ รถมีรายละเอียดผู้เอากล้องมาถ่ายจากกล้องข่อยซื่อๆนี่โทรศัพท์ข่อย
อืม
ที่สำคัญมือเจ้าเบิ่งดีๆให้สังเกตตรงมือกับแขน มานำกันเป็นเศร้าคนมาไหว้บ่มีผู้ใดใส่สายแขนจักคนมีข่อยผู้เดียวใส่
อืม
แต่ขอโทษมันคนละลายกันเลยนี่
เอ้าแล้วแขน
อืม
แล้วมันเป็นมือผู้ใดนั่นละ
มาจากไหน อ้าว
ปัญหาคือมันเป็นมือผู้ใด
โอ
อืมดับ
้
ซุ่มมาไหว้บ่มีผู้ใส่
ดับดับ ดับไปแล้วครับเจ๊
กำไลบ่มีผู้ใส่สายแขนจักคนมุเจ้าถือจอ้ใส่กล่องไผกล่องมัน
โอ อุ้ยขนลุกเลยครับผม
เออ นั่นละ
กำไลกลมนะฮะ
หันว่ามีข่อยผู้เดียวนี่ใส่แต่กับคนละลายบัดนี้
เออกำไลกลมเลย
อ่าเป็นกำไลกลมเป็นมือเป็นแขนมีกำไลกลม
โอ้อุ้ยขนลุกครับผม
กำไรมันไปไสล่ะเจ้
เออนั่นละแม่นกำไลซุ่มยืนอยู่นั่นให้ว่าเอิ้นกันมาซุ่มผู้ใดถือกำผู้ใดมีใส่กำไลผู้ใดใส่สายแขนเนี่ยบ่มีผู้ใส่จักคน
เออ
แล้วที่สำคัญอันมองมีเลขแดงๆนั่นมันเป็นหมองใดของเฮียนก็ยังบ่รู้เลย
เอา
สามห้า
สามห้าครับ
เออ
อืม
โอ้ชัดชัดเลยครับผมชัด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 ฮะ
อืม อืมเบิ่งทีละกล่อง
เบิ่งที่ละกล้องให้เพิ่นแคปเอาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะไปเบิ่งหาเทียผู้บ่เห็นคือกัน
อืม ครับโอ้ชัดชัดครับผมแล้วมีกำไลคนใส่กำไลด้วย
นั่นล่ะที่สำคัญนั่นมีกำไลอยู่แขนนั่นล่ะหม่องสำคัญ
อืม ครับ
แม่นไปติดมาแต่ไสเขาถ่ายออกจากของข่อยเด้
อืม
จับเอา
ของข่อยบ่มีหยัง
อ
ในของข่อยืบ่มีทั้งแขนบ่มีทั้งกำไลมีตั้งแต่
ม ครับผม เอา เอฟ ซี ดูนะฮะขนลุกเลยครับผมนี่
โค้งสุดท้ายนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะ
โอ้
ค่ะ
แล้วมือมาจากไหนครับเจ๊
ขนาดแล้วมือไผ มือไผจังมีกำไลแขนแบบนั้นน่ะซุ่มมาไหว้บ่มีผู้มีจักคน
<laughs> โอ้ เอาให้
บ่มีผู้ใส่จังซั่นจักคน
ดูนะครับ เอฟซีครับผม ทำไมเป็นเห็นเป็นสามสามห้าล่ะทีนี้
มีข่อยใส่ผู้เดียวแต่ก็บ่แม่นไล่จังซี่บ่เป็นจังซี่
โอ้ครับผมเออเป็นลายกลมๆเนาะเจ๊เนาะ
แม่น
อืมครับผมเป็นแนวทางนะครับเนาะแนวทางของเจ๊ตุ๊กนะครับผมเจ๊ร้านกาแฟนะครับอืมขนลุกเลยครับผม
ค่ะ